สุดยอดของเทคโนโลยีระบบ CG CG ย่อมาจาก Computer Graphic หรือ Computer Generated ความหมายคล้ายกันนั่น ก็คือภาพที่ใช้คอมพิวเตอร์สร้าง ซึ่งอาชีพ CG Artist ก็คือคนที่สร้างภาพนั้นเอง โดยทำออกมาเป็นรูปแบบ 2D หรือ 3D และสามารถนำมาผสมกับงานภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวอื่น ๆ ออกมาเป็นงานโฆษณา หรือภาพยนตร์ได้คุณวิได้อธิบายว่า 3D คือการใช้โปรแกรม 3D ในการสร้างวัตถุใหม่ขึ้นมาเลยส่วน 2D คือการนำภาพ หรือวิดีโอทั้งหมดมารวมกันใช้เทคนิคการซ้อนภาพให้ออกมาเป็นเอฟเฟกต์ที่เราต้องการอีกทีหนึ่ง 1. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่วิดีโอที่จะพาทุกคนไปท่องโลกสุดแสนจะน่าทึ่งนั่นคือระบบ CG หรือระบบภาพคอมพิวเตอร์กราฟิก 2. ระบบ CG คือเทคโนโลยีที่สร้างความเป็นจริงที่สุดทางภาพทำให้มนุษย์สามารถสร้างสรรค์ภาพถ่าย ภาพวาด หรือภาพยนตร์ได้ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน 3. ด้วยระบบ CG นั้น เราสามารถสร้างภาพที่มีความลึกความสมจริง และการแสดงความรู้สึกได้อย่างราบรื่นทำให้บรรยากาศมันและมีชีวิตชีวา 4. แต่ความสามารถของระบบ CG ไม่ได้หยุดที่ภาพดิจิตอลเท่านั้น มันยังสามารถสร้างภาพเคลื่อนไหว 3 มิติ หรือแม้กระทั่งสร้างวิดีโอเกมที่สมจริง 5. อีกทั้งยังสามารถใช้ระบบ CG ในการสร้างภาพสำหรับการพิมพ์ด้วยความละเอียดที่สูงทำให้งานพิมพ์ของคุณดูมืออาชีพ และน่าภูมิใจ 6. ไม่ว่าคุณจะเป็นนักออกแบบนักสร้างเกม หรือแม้กระทั่งนักสร้างภาพยนตร์ระบบ CG จะเป็นเครื่องมือที่ไม่หาเทียบได้เลยทีเดียว 7. เราหวังว่าวิดีโอนี้จะได้เปิดใจให้ทุกคนรู้จักกับระบบ CG และเริ่มมองเห็นความทรงพลังในการสร้างสรรค์ในทางทัศกาลใหม่